สำบายดีพี่น้องสุขสุขคนบุสมองสุบอนคลองค่อยถาพอค่ามมาแต่ห้าเฮ็ดพี่น้องไปแต่เศร้าจนวสิเพลแลวตอนนี้หากมาหอดคุณนะอืเปียกปอนเพิ่นวะป่าเปียกเอ้ยุนตกุนโตผัดบัวถั่วฝ้าให้ก็อยู่คนละประเทศนอะพ่อม บอลปลายเฮ็ทพน้ามไร้ทางบ้านห้าพวายแหงก่อนขี้ไทยเขาตื่นตื่นอืมพวกเท่าแม่ถอกเฮดอุ้ยคือดอกใหญ่แท้นะมึงไปเบิ่งเฮดกับพี่เนาะรอบที่เท่ายได้แล้วนี่นะเฮดนี่รอบที่สองรอบที่สองของทางดงเออทางดงรอบที่สองทางเฮารอบที่หาทางเฮานี่เป็นรอบที่หาอะไรนี่ โม่บานเบมือแหละเนาะโอ้หมดกะกัดกินพอหมดอันนี้เฮ็ดผึ่งควายท่แม่เฮ็ดผึ่งตับเต่าก็ได้ว่าเฮ็ดผึ่งควายท้าม่เพิ่แยกไปต่างหากได้เฮ็ดอันนี้เพิ่นบมากกินเฮ็ดตับเต่านี่มันะแกงมันเป็นอันเดียวมันแดงมันเป็นสีแดง สิเน,นี่แยกแกงต่างหากลอกอาคือเห็นแต่สองสามปีขึ้นล้างนะบ้านเฮาอันเฮ็ดบุคอยออกกันซื้ออยู่ตลาดนะมากินอันนี้นะคือว่าแซ่บเอาแทๆ้ๆขันของซื้อนะ่ะเลาะฮะจนค้าล่าค้าลอยว่พอคลอมนี่นะมันเย็นมันเย็นมันเย็นม่นลอยวันน้คกินข้าวแม่ขึ้นกินข้าว สะเพนพอแห้งเลยจังแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพราะเมามีแนลเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศการเก็บเห็ดช่องไม่ค้อมนี่ไม่ได้ออกป่าปีนี่อยู่แต่น้ำท่าปู่ปู่นี่เด้อนี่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 ปู่ทถาดาลายนี่กบหน่อยนาลายน่ะเบบี้ดำเอ้ยนี่ช่องไม้ข้อมปีนี่ไม่ได้ออกป่านี่ละนี่ละปู่ปู่อยู่นี่ บัวขาวไอที่เบบีด้ดำนี่ล่ละโหนอนหลินทำลายปูปูเลขสีออกหยังเลขสี่อกหยางเฮ้อเลขสีออกหยางเอองบอบอ์เบอร์อ,รอิ่วจักอิวจักตันตันอู้หึ่นนะ่ะห้องอู้หนัำหลังงานขาวทาเทาแม่แต่ว่างานบัวใหญ่ปนานได้พี่นอกมานี่ ขาไประชิดเล็กลวงที่สังอ้าวคือเห็นถือหย่างเขามาไอ้หอยพองห้ามประจ่อโอ้เจนาหนูไปหิวขึ้นมันก็ห้วยอันนี้น้ำมักจับดึงมันละหยกลาอเลยประตูก็ได้ค่ะเตียงเค่งอยู่ประจ่อให้มันมันหอกมันกามเนี่ยมันบอกกามมาแต่เก่าน้อยเดียวเอาขึ้นหัวเลยก็เทอง์ลูกเมนียายเแถาห้าวเพิ่นสี ให้เห็ดเมนูใดเนาะเฮ้ยมากินแบบใดนี่เอารอบซองทางนั้นไดไหมรอบที่ซองทางดงได้นน่นะทางบ้านฮามันรอบที่หาแลวบ้านฮามันบอกอ้อมมันแห้งแห้งกระดกนี่นะไายไทยหไย,ยหน้าดำหาดำหน้าอุกใจขนาดเลยกะสิตตายขนาดไม่ค่อมกันยังอุกใจหน่อยหนึ่งพี่น้อง เขาหน้าหวานกับชิตายเลยเหรบเหอบสี่คือ,อทั้งฝาพวกโอ้แถวไอทีคือเสียงดังแทนเนาะอืมสะออนเนาะแม่ถ้าแม่นดอกจูบนี่การห้าวปมือ่ล่นะโอ้ยมีแต่หมดลายหมดดำเฮ็ดมันหนวานมันแสบไปหมดกินคบหมดโคตรแล้ว ยายเถ่าเฮากับบ่ได้อยู่ได้ห้ากับมาเถ่าบ่อยู่สมถา่าวหุ่นละน้ำหัวน้ำห้าปล่อยงัวปล่อยควายขันเพิ่นไปได้กะบ่เอาบ่รุนแสีหน้ามลากันแต่เก่กาบ่มือชอ้อนมือชอ้อ <laughs> นได้พอ,อาะแหละเอาเทียงแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาเนี่ยหาได้สุดก่อนกับได้ลาโย,ยกับปันเอ๋ยป,ปันน้องกินนำ้ำ เรียบร้อยสูตรแต่แก่ก่อนๆพอแหละสูตรได้ใส่ซองแข้งสองยางไหวสูตรผอคอมแต่งตาเดียวแปะโลพอแล้วเนาะมืโอนี้หลังจากท่าไอที่นอนแม่คอมกับซีไปอนาพี่น้องไปแจกยายมาเคลมใหม่อีพี่น้องมีบโหลายของดีมีหน่อยไปแจกยายให้กับซองขอบครัวพี่น้องเลย ได้มากเลมัยหกหน่วยเจ็ดหน่วยนี่แหละในต้นของเขาเองเป็นแล้วบาทนี่เป็นพอได้กินได้หยามพอได้ยายเอือยยายนองผู้เพิ่นอันบ่มีกินพอได้ยายแล้วบาทนี่เอามกหน่อไม้ไปส่งเอ้เตียงนำ้ำถ้าแม่มกหน่อไม้ไหวแต่มือก่อนผูนใส่ตู้เย็นไว้นั่งไม้บอกเห็นนั่งไม้มาจากเถื่อจะไปส่งให้เพิ่นซ้ำมานี่โมกไว้อัน แต่กล่า,าวาเน,เน,นีว่าเห็นเพิ่นมาลินบัดนิพบ่เห็นเพิ่นสงสัยเพิ่นฆ่าวิอักเพิ่นบ่ได้มา,มาเอาเนาะเขาเผาหน้าวานเขาอืมเขาเจ้าเผาหน้าวานวม้ควายไอ้ขนกับเลี้ยางเขาพลีอ่งเแม่อืมแม่นแหละร้องข้นกปล่อยไปว่ามันบ่ไปหน้าใครอืมร้องข้นเขากเลี้ยงหอนยามเลี้ยงแหละเฮ้ย ต่างไปแจ้งข่าวเขาจะเอาเลยมือ่อวันมื่อันี้ก็เป็นวันสุกวันที่สี่เลยเนาะมีข่าวดีไปแจ้งอะน,นะญาติพี่น้องผู้ถูกญาติาดเคือนเขากินเลยตัวมันเถ้าเนาะมันออกซองซม,มือเลยบอกแจักเนาะพอค่อมเนาะจนเถ่าเถ่าน้ำกระมี บีบทมน้ำในหมดโวยมันลายกระดอกใหญ่เลยขืนก็มันอยู่่าได้ดอกหมดเดียดลายมันนะแล้วก็หยกถับนี้มันบวแพ่หมดเดียดดอกพอค่ำนลจนเพลนหลายไดเดียนี้ยังบทันไดนกินขาวเศ้าอ่นไปหาเห็ดกับบวมแนข้องง่ายเ้อ เซ็ตสวยเพลงนง่ายยังบริกินเขากินน่ำหอดหิวกลับมาเท้าข้อมกับผู้หลักไปหลินจะไปทำทถวเจมผเร่เบิ้งซงอุ้ยอมปลมมือแซนอร่อยแสะบ่ออู้ ฮอตนีคลิปวิดีโอลาพี่ล่าน,น้องไว้สำนึกก่อนเด้อพี่นอ้องปะหาขวดเ็ดซอยแถาแม่ก่อนขันทาไอทีอยู่แถาไอทีบอยู่กับเถาแม่ได้เห็ดผู้เดียวพบพอกันขิดหนาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจถุกๆกํำลังแห่งใจสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดีทางผอคอม <c oughs>